สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเต้นเพลง Music Lover <laughs> Music Lover มันลืมท่าไงเมื่อกี้ลืมชื่อเพลงอ่ะMusic Lover นะคะกับเพลงการเต้นง่ายๆเพลินๆเชิญทางนี้ท่าเพลงนี้อาจจะมีหลายชุดหน่อยนะคะ แต่ว่าในชุดหนึ่งก็จะมีท่าอยู่แค่ท่าเดียวไงอ่ะลองดูชุดที่ 1 ก่อนค่ะ ทุกคนเอามือออกมาข้างขวามัมโบช้าๆไปพร้อมๆกันวาดมือออกที่ 1 2 3 และ 4 เปลี่ยน 5 6 7 และ 8 ขวา 1 2 ย่ำ 3 และ 4 เปลี่ยน 5 6 7 และหยุดนานและนี่คือชุดที่ 1 นะคะ จะเป็นท่อนของ intro อย่างเดียว ต่อไปเป็นท่อนแรกนะครับ เดินหน้าขึ้นมาที่ walk forward ให้ทุกคนเอามือของเราเท้าเอวแล้วเดินดัดจริตที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ 5 6 7 8 ไป 1 2 3 เฮ้ 5 6 7 หยุดหลังจากนั้นนะคะ ให้เรายกมือขึ้นสองข้างโบกไปนะคะ พร้อมกับโยกสะโพกออกมาที่ 1 2 ล่าง 3 4 บน 5 6 7 8 นี่คือชุดที่ 2 เอามารวมกันใหม่ 5 6 7 เดิน 1 2 3 เอ๊5 6 7 ไป 1 2 แล้ว 5 6 ขออีก 1 รอบ 1 2 3 5 6 7อ่ะ 1 2 แล้ว 5 6 ผ่านไปนี่คือชุดที่ 2 ต่อไปชุดที่ 3 ค่ะ two step ให้เราเอามือข้างขวาของเราออกมา หมุนมือแบบนี้นะเหมือนบิดประตู 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 อีกครั้งเท่1 2 3 4 5 6 7 8ท่อนนี้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้เมื่อไหร่เต้นท่านี้เมื่อนั้นช่วยไม่ได้เอามือออกมาโอเคนะต่อไปรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงท่อนนี้อาจจะมีรายละเอียดเยอะหน่อยนะคะทุกคนหันหน้าไปทางด้านซ้ายมือของเรายกมือข้างขวาขึ้นและลงสลับกับซ้าย 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ครบ 8 แล้วเปลี่ยนข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 ครบสองข้างแล้วให้เราเอามือของเรามาประสานกันแล้วเอามือออกมาแตะที่หลังศีรษะพร้อมกับโยกสะโพกไปทางด้านขวาที่ 1 2 3 หยุด 4 4 ยังอยู่ข้างนี้นะ พี่โอกลับไปนะคะโอเคที่ 5 6 7 8หลังจากนั้นให้เรายกมือขึ้นทั้งสองข้างที่ 1 ย่อลง 2 ขึ้น 3 ลง 4 ขึ้น 5 ลง 6 ขึ้น 7 ลง 8 เอาเริ่มใหม่ 5 6 7 8 รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเครงบรรเลงลงไป <laughs> ปลุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจยังเต้นแรงเหมือนเก่าและหัวใจเต้นยังอยู่กลางแสงไฟอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ภูมิแพ้ขึ้นนะคะ อ่ะทุกคนเพลงมีแค่นี้ที่เหลือเต้นตามได้เลยเพลงง่ายมากสนุกมากไปด้วยกันจ้า มา ทุกคนลองพร้อมก่อน เอาเท้าขวามา เอามือมา เปลี่ยนข้าง ชุดที่หนึ่ง มาเลย ยาวไป <laughs> เตรียมตัว ชุดที่สองเดินหน้า walk forward sexy มั่นใจ
ก็ลองเก็บตัวเงียบเหนื่อยมามากลองอยู่เงียบอยู่ดูบ้างไม่สนใจผู้ใด
เฮ้ โบกมือเลย เดินหน้าขึ้นมา เฮ้ย
ไม่ต้องการของเกี่ยว
โบกมือ เอาใหม่เอาใหม่เดินหน้า
ไม่ออกไปเที่ยวเบื่อคนมากพอเจอเขา
เฮ้ พอเจอเธอ
ก็ทำยาก
เดินหน้า
ที่เคยตั้งใจ
เฮ้
พักหัวใจช่วง
two step
ก็ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ว่ายิ่งได้ใกล้เธอคนดียิ่งมีใจเธอมาทุกวันว่ารักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงลงไป
ไปเรื่อยๆเลย เว้นมา เตรียมตัว ยกมือขึ้นลง เปลี่ยนข้าง โยกไปทางขวา
ปลุกฉันขึ้นมา
ยกมือขึ้นมา
ใหม่หัวใจอยากเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในคลอของเรา
ฮึบ มือมา
จากนี้ จะมีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงามีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
ไป นี่ forward walk
ก็จังว่าใจเต้นบอกเธอใช่คนอื่นว่าไม่ก็ว่าใช่เพราะว่าใจฉันเองรักเสียงเพลงของ เธอ
two step เลย
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งได้ใกล้เธอคนดียิ่งมีใจให้เธอมาทุกวันว่ารักเธอแล้วใจ
เฮ้ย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 
ก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉั นขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในคลอของเราจากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงามีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
ไป โพส
ก็ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ก็ยิ่งใกล้เธอคนดียิ่งมีใจให้เธอมากทุกวันว่ารักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงลงไป
อุ้ยคนเดียวเลยเหรอ นี่นัดกันใช่ไหมเนี่ย เขาว่านัดอะไรกันวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปลุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจ
หลายอ่ะ
เต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในคลอของเราจากนี้
มา
จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงาและเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในคลอของเราจากนี้
ขอแรงสุดท้ายเลยมา
จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา
แรง
มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
โอ้โห อันนี้จบอลังการ นานๆที่จะจบเป็นเรื่องเป็นราว สวัสดีครับ